ค่ะในคลิปนี้นะคะ JK มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ Nissan Sunny นะคะคันนี้เป็นรถยนต์ปี 04 เกียร์ออโต้ราคาคันนี้นะคะเจ้าของบอกต่อในราคา 88,000 บาท เครื่องดีค่ะ แอร์เย็นค่ะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ ใช้เชื้อเพลิงเบนซินล้วนเลยนะคะทุกท่าน 9195 ได้หมดนะคะ Nissan Sunny Super Neo นะคะ รถสวยค่ะแบบเดิมๆทั้งคันนะคะ มีกุญแจรีโมทระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะสภาพตามในรูปเลยนะคะ สวยหรูดูแพงนะคะทุกท่าน ยางใหม่4เส้นเลยนะคะ ไปใช้งานได้คุ้มๆ ท่านใดสนใจนะคะ 88,000 บาท ราคานี้สามารถเจรจาต่อรองได้นะคะทุกท่าน สนใจเน้นโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ไม่ว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดวันเวลาเพื่อเดินทางไปดูรถไปทดลองขับ หรือว่าต้องการเจรจาต่อรองราคานะคะ สายตรงคุยกับผู้ขายโดยตรงได้เลยนะคะทุกท่าน แอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่เจ้าของรถเราไม่ใช่นายหน้านะคะ ถ้าท่านถูกใจ แนะนำให้ไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ